الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا وقعت الواقعة
เมื่อเหตุการณ์วันกิยามะห์ได้เกิดขึ้น
ليس لوقعتها كاذبة
ไม่มีผู้ปฏิเสธคนใดปฏิเสธต่อเหตุการณ์ของมัน
خافضة رافعة.
ต่อเหตุการณ์นั้นทำให้กลุ่มชนหนึ่งต่ำต้อย ชนอีกกลุ่มหนึ่งสูงส่ง
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
เมื่อแผ่นดินถูกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และบรรดาภูเขาได้แตกสลาย และมันกลายเป็นผุยผงปลิวว่อน
وكنتم أزواجا ثلاثة
และพวกเจ้าจะแยกออกเป็นสามกลุ่ม
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
คือกลุ่มทางขวา ผู้ที่รับบันทึกด้วยมือขวา เจ้ารู้ได้อย่างไรว่ากลุ่มทางขวาคือใคร
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
และกลุ่มทางซ้าย ผู้ที่รับบันทึกด้วยมือซ้าย เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่ากลุ่มทางซ้ายคือใคร
والسابقون السابقون
และกลุ่มแนวหน้าคือกลุ่มแนวหน้า
أولئك المقربون
เขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ใกล้ชิด
في جنات النعيم
ในสวนสวรรค์หลากหลายแห่งความสุขสำราญ
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
เป็นกลุ่มชนจำนวนมากจากชนรุ่นก่อนๆและเป็นกลุ่มชนจำนวนน้อยจากชนรุ่นหลังๆ
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
โดยอยู่บนเตียงที่ประทับด้วยทองคำพวกเขานอนเอกเขนกอยู่บนนั้นโดยหันหน้าเข้าหากัน
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
มีเด็กๆที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันวนเวียนรับใช้พวกเขาตลอดไป
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
ด้วยแก้วใหญ่และแก้วมีหูและจอกใส่สุราที่รินมา
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
พวกเขาจะไม่มึนศีรษะและไม่หมดสติเมื่อดื่มสุรานั้น
وفاكهة مما يتخيرون.
และผลไม้หลากชนิดตามแต่พวกเขาจะเลือกสรร
ولحم طير مما يشتهون.
และเนื้อนกที่พวกเขาอยากจะรับประทาน
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
และหญิงสาวที่มีในตาคมสวยงาม ประหนึ่งไข่มุกที่ถูกพิทักษ์รักษาไว้อย่างดี
جزاء بما كانوا يعملون.
ทั้งนี้เป็นการตอบแทนเนื่องจากความดีที่พวกเขาได้เคยกระทำไว้
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
ในสวนสวรรค์นั้น พวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและเป็นบาป
إلا قيلا سلاما سلاما.
เว้นแต่คำกล่าวว่าสันติสันติ
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
และกลุ่มทางขวาผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา เจ้ารู้หรือไม่ว่ากลุ่มทางขวาเป็นอย่างไร
في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود.
พวกเขาอยู่ภายใต้ต้นพุทราที่ไร้หนาม และต้นกล้วยที่ออกผลเป็นเครือตั้งแต่ยอดจรดโคนต้นจนมองไม่เห็นลำต้นและร่มเงาที่แผ่กระจาย
وماء مسكوب.
และน้ำที่ไหลรินตลอดเวลา
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
และผลไม้อันหลากหลายโดยไม่หมดสิ้นตามฤดูกาลและไม่เป็นที่ต้องห้าม
وفرش مرفوعة.
และเตียงนอนที่ถูกให้ยกสูงขึ้น
إنا أنشأناهن إنشاء.
ความจริงเราได้บังเกิดพวกนางเป็นกรณีพิเศษ
فجعلناهن أبكارا عربا.